I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยวขอไปทำอีเวนต์นี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ กับอีเวนต์ฤดูแห่งความผิดปกตินะ ช่วงนี้จะอยู่ประมาณนี้นะ <laughs> ส่วนอีเวนต์อื่นนี่มันยังไม่ได้ต้องทำอะไรใหม่ครับ ส่วนบังเกอร์บราโวที่ขอมาก็ได้ทำคลิปไว้เยอะแล้วนะครับ ลอง search ดูในช่องผมได้นะ พิมพ์คำว่าบังเกอร์บราโวแล้วก็ตามด้วยชื่อช่องครับ อาร์ ไอ ซี เอช แซด ไนน์ นะ ขึ้นมาเพียบเลยลองดูก่อนได้ครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราไปลุยนะทุกคนนะ ขอเปลี่ยนรถก่อน จัดการ อ่า ซอมบี้ทั้งสามประเภทนะครับ ในอีเวนต์นี้ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจอตัวอะไรบ้างกำลังคิดอยู่ว่ารางวัล รางวัลอะไรในอีเวนต์นี้ที่มันดึงดูดใจเราเนี่ยถึงได้เล่น อยากลองเปิดกล่องไอ้นั่นสักครั้งหนึ่งครับ กล่องที่ใช้กุญแจสีส้มๆอ่ะ เพราะปกติเราเล่น quest จบหนึ่งวันมันจะสามารถเปิดกล่องได้ อ่า ด้วยกุญแจสีน้ำเงินใช่ไหมหรือสีฟ้านะ หนึ่งอันใช่ไหมครับ ต่อวัน ซึ่งก็ยังเปิดไม่ได้กระเป๋านะ แล้วก็ไม่ได้น้องหมาด้วยนะครับ ไปดูที่ quest แรกครับ เป็น quest ที่แบบ map อย่างไกลอ่ะ ก่อนถึงบังเกอร์บราโว ใครจะไปลุยบังเกอร์บราโว ให้ลุยช่วงนี้นะ เพราะว่ามันมีอีเวนต์พอดีครับ ถ้าเลยไปแล้วมันจะเล่นยากแล้วไง ต้องรอใหม่ จัดการเจ้าจอมโหยหวนใช้ปืน Resonance นะครับ ซึ่งปืน Resonance น่ะ ยิ่งใช้ไปมันยิ่ง มันยิ่งพังไวอ่ะ มันเติมได้น้อยลงเรื่อยๆครับ ผมเหลือแค่สองกระบอก อันนี้คือกระบอกที่หนึ่งครับ ต้องไปหาอีกแล้ว ปืน Resonance ได้จากไหนได้จากห้องทดลองท่าเรือนะครับ โดยการเอาตั๋วไปแลก หรือไม่ก็ตรงพานโลง แต่ว่าลุงพานโลงเขาว่าตอนนี้มันแลกยากขึ้นนะ เออ อันนี้ยังไม่ ยังไม่ได้ไปสัมผัสตรงนั้นเลยยังบอกไม่ได้ สังหารตั้งห้าตัวแล้วปืนตัวนั้นเราก็ ใช้การไม่ค่อยใจนี่ด้วย มีน้อยอะ เอาใช้ดาบไปแล้วเหรอ เวรกรรมพอ คือถ้ามันพังไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ต่ออีกแล้วอะ หมายถึงว่าถ้า quest อะเราพลาดไปหนึ่งครั้งมันก็คือต้องปล่อยเลยตามเลยครับ อันนี้ไม่ได้โบนัสแน่นอนอะ เก็บเป็นเอ้ยเป็น เก็บปืน resonance ไว้ครับ เอาไว้ลุยในอีเวนต์ล่าสัตว์ครั้งต่อไป เอาไว้ตบมันได้ quest ต่อไปใช้ปืนพูจัดการเจ้าอ้วน อืม พลาดไปหนึ่ง quest ละ ไม่ได้โบนัสเลย เราจะได้เปิดไหมเนี่ย อย่าหาปืนพูแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่พอต้อง craft เพิ่มหรือเปล่า เจ้ายักษ์นี่คือมันน่าจะต้องใช้กระสุนเยอะด้วยไง เอาไปสักสี่กระบอก แล้วไปไปแบบไม่เต็มด้วยนะ ถ้าไม่พอก็เอออันนี้สองกระบอก โอเค พอไหมสี่กระบอก น่าจะพอ ไปลุยครับ เว้นไปเลยแวว อ้าวอ๋อ คนละคันกันว่าอยู่ทำไมเสียงมันแปลกๆคันนี้ เปลี่ยนไปตอนต้นเกมเนาะ น่าจะต้องเวลายิงทีนึงน่าจะต้องใช้กระสุนเยอะสำหรับเจ้าอ้วนชูเยือกแข็งนะครับ เจอละ อือหือยิงเข้าทีละสามสิบห้าเลือดหกร้อยกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพลาดไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เราพลาดไปทีแล้วครับ คือ quest มันบอกว่าให้เราจัดการเจ้าอ้วนชูเยือกแข็งด้วยปืนชนิดนี้เท่านั้นนะ แต่ ดีนะว่ามันยังอลุ่มอล่วยให้สามารถใช้น้องหมากัดได้นะครับ ก็เลย ประหยัด อาวุธไปนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ประหยัดเยอะนะ ถ้าเป็นอีเวนต์ล่าสัตว์อะมันห้ามนะ ห้ามน้องหมากัดเลยอะ ไม่งั้นไอ ชิ้นส่วนมันแบบ ไม่ได้แน่นอน แต่อีเวนต์นี้ยังอลุ่มอล่วยให้ก็ถือว่าโอเค เออ แล้วก็ อีเวนต์ แบบทดสอบชุมชนนะครับ เขาปรับไอ้นี่ใหม่แล้วนะ ปรับ รางวัลใหม่ด้วยโดยที่มีจีโนมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แสดงว่าอนาคตนี่ในส่วนของจีโนมน่าจะสำคัญกับเกมนี้มากๆเลยนะ อาจจะมีแผนที่ใหม่เข้ามาในช่วงปลายปี หรืออาจจะมีการขยายอะไรสักอย่างหนึ่ง ปรับปรุงอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เอาจีโนมมาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นการคาดเดาล้วนๆ ต้องรอดู ปืนจะพังละ ยังขาดยังขาดอีกสองโอ้โหแล้วมันยืนอยู่ใกล้กันสามตัวติด ดีนะจัดการไปตัวนึงแล้ว เฮ้ยแต่ผมชอบไอ้นี่นะ การ สร้าง map ใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นอีเวนต์แต่มันเป็น map ใหม่ที่ เออ มันน่าทำการสำรวจดีอย่าง map นี้ก็เป็นแบบ map น้ำแข็งใช่ไหม มีเนี่ย มี มีเอาไว้ตกปลาแต่ว่าไม่มีปลาให้ตกเนี่ย มันต้องไปเอา map ตกปลาเก่ามาแน่ๆเลย แล้วก็เอามาปรับใหม่ แต่ไม่ว่ากันครับ ถือว่ามีการปรับปรุง แม้ว่าจะปรับนิดนึง ปรับนิดหน่อยก็ ก็ว่ากันไป ก็ทำให้เกมน่าเล่นยิ่งขึ้นนะ เหลืออีก quest หนึ่งนะครับ อ่า อุ้ย ซอมบี้คลั่งว่ะ ใช้ปืนพก โอ้ สบายผมเลยทีนี้ เอ๊ะ แส- แสดงว่าเป็น quest ง่าย แต่เพราะว่ามันได้กุญแจแค่เจ็ดดอก ไปเอาปืนพกก่อน ปืนพกที่บ้านมีเยอะ เก็บมาเยอะแยะ ถ้าเป็นสมัยก่อนน่าจะไม่ แทบจะไม่เหลือปืนพกอะ เพราะว่าเอาไว้ใช้สู้กับบังเกอร์ไออัลฟาใช่ไหม แต่หลังๆบังเกอร์อัลฟาแทบจะไม่ใช้ปืนเลย เพราะว่าใช้เทคนิคบักกำแพงแทนนะ เลยเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ แต่บังเกอร์บาโวไม่ใช้ปืนไม่ได้เลย หลายๆที่ใช้ต้องใช้ปืนอย่างบังเกอร์บาโวห้องทดลองท่าเรือแบบเนี้ย ไปครับ ฆ่าซอมบี้คลั่งสี่ตัว ใช้ปืนตัวเป็นไง อ๋อ มันคือตัวที่อยู่ ที่เป็นบอสในเนี่ย ฟาร์มลำห้วยอ่ะ เฮ้ย มีปรสิตด้วยเหรอ อือหือ พยาธิ ตามมาถึงนี่ ปกติเจอที่เกาะใช่ไหม ฝั่งเกาะนี่พยาธิเยอะมาก แล้วไอ้พยาธิพวกนี้แหละจะทำให้จังหวะของเรารวนนะฮะ เดี๋ยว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  อืม ปืนผมเอาพอไหมเนี่ย ผมเอามาพอหรือเปล่า น่าจะพอนะ จัดการเคาะฟันที แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ หาอีกตัวหนึ่งไม่เจอครับ เจอแล้ว เจอแล้ว หลักเกณฑ์ตัว เรียบร้อย จบเสร็จสิ้นไปสักทีนะ เดี๋ยวเราไปเปิดที่บ้านครับ พร้อมทั้งดูโฆษณา แต่ช่วงนี้ผมเจอโฆษณาไออันนึงอะ ที่มันเป็นเกมหมูอะไรสักอย่างอะ กด กดข้ามไม่ได้ครับ แล้วก็กดปิดไม่ได้ด้วย ก็เลยไม่ค่อยอยากจะดูโฆษณาเกมนี้เท่าไหร่ มีใครเจอโฆษณาเดียวกันบ้างไหม เดี๋ยวไว้จะแคปให้ดูครับ ว่าเป็นโฆษณาตัวไหนที่แบบไม่สามารถกดได้ที่ผมกดรายงานอยู่นะ หาปุ่มกดรายงานไม่เจอ มันจะมีโฆษณาเกมหนึ่งอะ ตอนนี้อยู่จุด airdrop นะครับ มาเอาของหน่อยดูซิว่ามีของอะไร drop บ้าง แล้วก็ดูซิว่ามีลูกหมาไหม แต่เหมือนจะไม่มีลูกหมานะเนี่ย อ่ะ เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปทิ้งทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีเวนต์เรืออับปางแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อได้ปืน คือตอนนี้อะไรได้ปืนนี่เอาไว้ก่อน ไปเข้าไปเลย จัดการซอมบี้ทั้งหมด สิบสาม ตัวเช่นเคยครับ ก็จะมีซอมบี้ตัวกัดเร็วบ้างแล้วก็ตัวธรรมดาบ้างเนี่ย ฟาสลบ โอเคเรียบร้อยครับ ได้เลนอันเดียว โอ้ไม่คุ้มเลย จะเก็บเศษผ้าไปครับเป็นผ้าพันแผลครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดเป็นกล่องพยาบาล ต้องใช้นะ ไหนจะต้องค้าไปนั่นเพิ่มอีกนะครับ ไอเครื่องช่วยหายใจ จะได้เอาไปสู้บอส ยังไม่ชนะเลยอะกลับไปเปิดของที่บ้านครับ ก่อนจบคลิป ก็ก่อนจะจบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะได้มาทำคลิปให้ได้ดูกันบ่อยๆเท่าที่จะทำไหวนะ วิตามินบีรวมไม่ได้ใช้แล้ว แต่ชีวิตจริงต้องใช้เยอะเลย ได้ โอ้โห รอบนี้ทำไมมันมีความเกลือผสมเยอะจังเลย โอเคทุกคนนั้นคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายครับ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.